แต่งกิ่งแต่งก้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ สีของผลไม้เนี่ยก็ค่อนข้างจะสีอ่อนนะคะ ซึ่งดูเป็นธรรมชาติแล้วก็น่าทานค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมลูกชุบนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเตรียมถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ ลักษณะของถั่วเขียวเลาะเปลือกเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ที่เขาใช้คั่วแล้วก็โรยบนหน้าไอศครีมนั่นแหละค่ะ วิเตรียมไว้ในปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ให้เรานำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ น้ำแรกเขาจะมีสีเหลืองขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ให้เราล้างสัก สามสี่ น้ำเลยนะคะ จนกว่าน้ำจะใส พอล้างเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เราแช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สาม ชั่วโมงขึ้นไป พอเราแช่ถั่วครบ สาม ชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็ให้เรานำสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ตะแกรงไว้แบบนี้ค่ะ หรือว่าจะใส่ในผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ ใช้ซึ้งนึ่งนะคะ ตอนนี้วิก็ได้ตั้งน้ำไว้ค่ะ น้ำเดือดแล้ว ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาที พอครบ สามสิบ นาทีแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็นำถั่วเขียวเลาะเปลือกที่สุกแล้วเนี่ยนำไปปั่นนะคะ เตรียมโถปั่นไว้ค่ะ แล้วก็ตักถั่วเขียวเลาะเปลือกลงไปได้เลย ถ้าใครกลัวโถแตกเนี่ยก็อาจจะรอให้ถั่วเขียวเนี่ยอุ่นๆก่อนก็ได้นะคะ พอเราใส่ถั่วเขียวลงไปหมดแล้วก็ให้ตามด้วยกะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็ปั่นได้เลย ค่อนข้างปั่นยากนะคะ เพราะว่าน้ำน้อยค่ะ ก็ให้ใช้ช้อนเนี่ยช่วยคนเขาหน่อยค่ะ เราก็ปั่นไปคนไปแบบนี้ค่ะ จนกว่าถั่วจะละเอียด หรือว่าถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่ามันปั่นยากเกินไป ก็สามารถเปลี่ยนวิธีเป็นการนำลงไปตำในครกแทนก็ได้นะคะ พอปั่นจนละเอียดแล้วเนี่ย เราก็นำมาใส่กระทะค่ะ ใส่ถั่วลงไปหมดแล้ว เราก็ต่อด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา แล้วก็นำขึ้นไปกวนบนกระทะได้เลยค่ะ ให้เราจุดไฟขึ้นมานะคะ ใช้ไฟอ่อน แล้วเราก็กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้น้ำตาลทรายละลาย นี่ค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มเปียกๆ เยิ้มๆ เหลวๆ แบบนี้นะคะ กวนต่อไปค่ะ จนกว่าเขาจะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เป็นก้อนเดียวกันไม่ติดกระทะค่ะ อย่าหยุดมือนะคะ กวนช้าๆได้ค่ะ ตอนนี้ผ่านไป สิบ นาทีนะคะ ถั่วกวนของเราเนี่ยก็ได้ที่แล้วค่ะ นี่นะคะ ลักษณะที่ได้ที่เนี่ยให้เราสังเกตหรือไม่ก็ลองหยิบมาปั้นดูก็ได้ค่ะ ถั่วของเราจะแห้งไม่ติดกระทะนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วพอลองหยิบปั้นดูเนี่ยเขาก็จะสามารถปั้นได้จับทรงเป็นรูปต่างๆได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ลักษณะนี้แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย พอถั่วกวนของเราเริ่มเย็นตัวลงแล้วเหลือเพียงอุ่นๆเนี่ยนะคะเราก็สามารถเริ่มปั้นได้เลยค่ะไม่ว่าเราจะปั้นเป็นรูปทรงอะไรนะคะก็ให้เราเริ่มจากการขึ้นรูปให้เป็นรูปทรงกลมแบบนี้ก่อนค่ะชั่งน้ำหนักให้ได้อยู่ที่ลูกละเก้ากรัมนะคะ วางไว้ในถาดค่ะแล้วก็ระหว่างที่เราปั้นหลายๆลูกเนี่ยให้เราคอยเอาผ้าขาวบางเนี่ยปิดไว้ด้วยนะคะเพื่อกันลมค่ะไม่เช่นนั้นเนี่ยพอเขาโดนลมเนี่ยเขาจะแห้งแล้วก็แตกระแหงนะคะเวลาเรานำไปชุบสีเนี่ยจะไม่สวยค่ะปั้นเสร็จแล้วเราจะได้ทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดสิบสองลูกนะคะเดี๋ยวเราจะนำแต่ละลูกเนี่ยค่ะมาขึ้นรูปทรงเป็นผลไม้ชนิดต่างๆนะคะแต่ก่อนที่เราจะขึ้นรูปเป็นผลไม้ชนิดต่างๆเนี่ยให้เรามาแช่ผงวุ้นไว้รอก่อนค่ะใช้น้ำเปล่านะคะในปริมาณเจ็ดร้อยกรัมแล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปยี่สิบห้ากรัมค่ะ ไม่ต้องจุดไฟนะคะให้เราแช่ไว้แบบนี้เลยค่ะเพื่อให้ผงวุ้นเนี่ยอิ่มน้ำแช่ไว้เป็นเวลาประมาณสิบห้านาทีหรือจนกว่าจะปั้นผลไม้เสร็จเลยก็ได้ค่ะ ชนิดแรกที่วิจะปั้นเนี่ยก็คือผลส้มค่ะวิธีทำง่ายๆเลยนะคะให้เราใช้นิ้วชี้เนี่ยค่ะกดลงไป นะคะให้ผลเขาแป้นๆลงมาหน่อยแค่นี้เองค่ะผลส้ม ทีนี้ก็ให้เราใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะหรือใครจะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะจิ้มลงไปค่ะใช้ด้านทู่นะคะจิ้มลงไปด้านแหลมจะเอาไว้ปักโฟมนะคะ อ่าจิ้มลงไปให้รู้สึกว่าถึงส่วนกลางของผลก็พอแล้วค่ะทีนี้เราก็จะนำมาชุบสีนะคะอันนี้สีวิได้ผสมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใช้สีชนิดน้ำแบบนี้นะคะผสมลงกับน้ำเปล่าค่ะความเข้มความจางของสีเนี่ยแล้วแต่ชอบได้เลยนะคะเวลาจุ่มสีก็อย่างนี้ค่ะหมุนๆนะคะวันนี้ผลส้มของวิเนี่ยใช้เป็นสีเหลืองๆนะคะหรือว่าใครจะมีสีส้มก็สามารถใช้สีส้มได้เลยค่ะนี่นะคะพอได้อย่างนี้แล้วก็นำมาปักไว้ที่โฟมค่ะอ่าแล้วก็ทำลูกต่อไปได้เลยลูกต่อไปที่วิจะทำก็คือผลเชอรี่ค่ะง่ายๆเหมือนกันนะคะเชอรี่จะเหมือนส้มเลยค่ะเพียงแค่เราชุบสีต่างกันแค่นั้นเองนะคะเสียบไม้ลูกชิ้นปักลงไป กลางๆผลค่ะแล้วก็มาจุ่มสีแดงสดนะคะเชอรี่ก็จะเป็นสีแดงสดหมุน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 ให้ทั่วผลค่ะได้อย่างนี้แล้วก็ไปปักไว้ที่โฟม ต่อไปก็คือผลมะม่วงค่ะเดี๋ยวดูวิธีทำผลมะม่วงนะคะวางลงไปที่มือซ้ายค่ะแล้วใช้สันมือขวานะคะนี่ค่ะคึงคึงที่ก้นของลูกมะม่วงอะนะคะอ่าถ้าเขาดิ้นก็ช่วยจับเขาหน่อยนี่ค่ะเริ่มจะเป็นปลายมะม่วงแล้วเราก็จัดแต่งได้เลยค่ะกดกดให้แบนๆนิดนึงแล้วก็งุ้มปลายเขาลงมาแบบนี้ค่ะนี่นะคะก็จะได้เป็นผลมะม่วง อ่านำไม้มาเสียบได้เลยค่ะนี่แบบนี้นะคะวันนี้มะม่วงที่วิใช้สีคือใช้เป็นสีเขียวค่ะถ้าใครอยากทำเป็นมะม่วงสุกก็ให้ใช้เป็นสีเหลืองได้นะคะหมุนหมุนให้รอบค่ะแล้วก็นำมาเสียบที่โฟมได้เลย ลูกต่อไปนะคะก็คือชมพู่ค่ะวิธีการทำชมพู่นะคะก็จะคล้ายๆกับมะม่วงเนาะแต่ว่าเราไม่ใช้สันมือละเราใช้ด้านบนอย่างนี้ค่ะเนี่ยนะคะ ใช้ด้านบนนะครึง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 ข้างบน อ่าครึงครึงให้มันแบบแหลมขึ้นมานะคะพอได้แหลมแบบนี้แล้วหงายก้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละค่ะกดลงไปให้เป็นรูปกากบาท นี่นะคะเป็นไหมคะลูกชมพู่ง่ายๆนะคะเนี่ยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราเสียบไม้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็นำไปชุบสีนะคะสีของชมพู่วันนี้ก็จะใช้เป็นสีชมพูค่ะ พอเราชุบสีเสร็จทั้งหมดแล้วให้เราทิ้งไว้สักครู่นะคะรอจนกว่าสีเนี่ยจะแห้งลงไปไม่เหลือเป็นน้ำเปียกๆค่ะอันนี้ก็แห้งสนิทดีหมดแล้วนะคะให้เราไปจุดแก๊สได้เลยค่ะเพราะว่าวุ้นที่วิได้แช่ไว้เนี่ยอิ่มน้ำดีแล้วนะคะใช้ไฟกลางค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าน้ำจะเดือดค่ะแล้วก็ต้องคอยตรวจดูด้วยนะคะว่าวุ้นของเราเนี่ยละลายหมดแล้วหรือยัง ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะและผงวุ้นก็ละลายหมดแล้ววิธีการตรวจเช็คว่าผงวุ้นละลายดีแล้วหรือยังให้ยกตะหลิวขึ้นมาแบบนี้ค่ะถ้าผงวุ้นยังไม่ละลายเนี่ยเราจะเห็นเป็นเม็ดทรายของผงวุ้นนะคะแต่นี่ไม่มีเม็ดทรายแล้วที่เห็นนี่เป็นฟองนะคะ เนี่ยค่ะละลายดีหมดแล้วก็ให้เราเติมน้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะใช้ในปริมาณแปดสิบกรัม แล้วก็คนต่อให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายดีหมดแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะรอให้ฟองเขาลอยขึ้นมา พอฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ช้อนฟองออกเลยค่ะ นี่ค่ะฟองเขาจะเป็นเยื่อๆแบบนี้นะคะเอาออกให้หมดเลย พอเราช้อนฟองออกหมดแล้วเนี่ยเราก็เริ่มนำลูกชุบมาชุบได้เลยเริ่มจากลูกเชอร์รี่นะคะ จุ่มลงไปค่ะแล้วก็ หมุนๆให้ทั่วนะคะ อ่านำขึ้นมาปักไว้เหมือนเดิม พอเราชุบรอบที่หนึ่งเนี่ยครบหมดทุกลูกแล้วนะคะก็ให้เราเริ่มชุบเป็นรอบที่สองค่ะเราจะชุบทั้งหมดสองรอบค่ะก็เพื่อเพิ่มความกรอบให้กับวุ้นด้านนอกนะคะลูกชุบของเราจะได้กรอบนอกนุ่มในค่ะในระหว่างที่เราชุบรอบที่สองนะคะวุ้นของบางคนก็อาจจะเริ่มเซ็ตตัวค่ะวิธีการแก้ก็คือให้เราจุดไฟขึ้นมาหรี่ๆเท่าหัวไม้ขีดนะคะเหมือนดังเช่นตอนนี้ค่ะวิก็จุดไฟอยู่นะคะมันก็จะทำให้วุ้นของเราเนี่ยละลายแล้วก็สามารถชุบลูกชุบต่อไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะพอเราชุบวุ้นเสร็จทั้งสองรอบแล้วเนี่ยก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สได้เลยสำหรับวุ้นที่เหลืออยู่ในหม้อเนี่ยค่ะพอเขาเซ็ตตัวแล้วเราไม่สามารถจะนำกลับมาทำได้อีกแล้วนะคะให้เรานำไปทานเล่นได้เลยค่ะทีนี้เราก็จะนำลูกชุบออกจากไม้กันเลยนะคะบางอันนะคะวุ้นเขาจะไหลลงมาเปื้อนไม้เนี่ยเยอะนะคะก็ให้เราใช้กรรไกรค่ะเนี่ยนะคะ อ้อมๆรอบๆไม้ค่ะให้ตัววุ้นเขาขาดออกจากไม้นะคะแล้วก็ดึงตัวลูกชุบเนี่ยค่ะออกมาได้เลยอ่าแบบนี้นะคะเป็นไงคะลูกมะม่วง น่าทานเลยนะคะอันนี้วิก็เตรียมใบไม้ค่ะมาปักไว้บนขั้วเขานะคะสำหรับใบไม้ที่ใช้เนี่ยให้ใช้เป็นพืชที่ทานได้นะคะอย่างเช่นใบส้มใบพริกใบทับทิมก็ได้ค่ะตัดยอดๆเล็กๆเขานะคะมาปักลงไปด้านบนเลยค่ะแทนที่ไม้ลูกชิ้นนะคะเนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วผลมะม่วงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผลชมพู่ค่ะทำเหมือนกันเลยนะคะเอากรรไกรเลาะออกจากไม้ก่อนแล้วก็ดึงออกมาสำหรับผลชมพู่เนี่ยนะคะการติดใบไม้นะคะจะไม่ไม่ติดที่ก้นเนาะให้ติดด้านบนค่ะก็ให้เรานำไม้เนี่ยแหละค่ะจิ้มให้มันเป็นรูเนาะ แล้วก็เสียบใบลงไปได้เลยค่ะปึ๊บนี่ อันนี้ก็จะเป็นผลส้มนะคะถ้าใครมีสีส้มก็ใช้สีส้มเนาะวันนี้วิมีแต่สีเหลืองก็เลยส้มของเราก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเชอรี่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะเชอรี่ชมพู่ ลูกส้มแล้วก็มะม่วงค่ะ แต่งกิ่งแต่งก้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะสีของผลไม้เนี่ยก็ค่อนข้างจะสีอ่อนนะคะซึ่งดูเป็นธรรมชาติแล้วก็น่าทานค่ะเดี๋ยววิจะลองชิมแล้วนะคะนี่ค่ะ วิชอบที่สุดเลยก็คือชมพู่นะคะเวลารับประทานเนี่ยในส่วนของใบเนี่ยเอาทิ้งไปนะคะไม่ต้องทานค่ะ อืมอืมดูด้านในนะคะ กรอบด้านนอกจริงๆด้วยค่ะ ด้านในก็ความหวานกำลังดีเลยนะคะแล้วก็นุ่มค่ะอร่อยมากๆค่ะทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะจะทำกินเองก็ได้หรือจะทำขายก็ขายดีค่ะเป็นที่นิยมนะคะวันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ